รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซีเสนอ ทำดีมีเฮ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก อิชิตันกรีนทีชาจากใจจากอิชิตัน
สวัสดีครับ รายการทำดีมีเฮทำดีและมีความสุขเสาร์นี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับชีวิตของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มครับ คนที่สร้างความสนุกสนานรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งของชีวิตของเขา ที่คุณเองก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนไปดูกันเลยครับ
ฉันขอถามเธอหน่อย เธอไปทำอะไรให้หม่อมแม่ฉันไม่สบายใจพจมาน
ดิฉันไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณชายกลางไม่เชื่อ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
พี่ชายกลางเพื่อพี่ปกจะมังนะครับ หม่อมแม่กับ พี่หญิงเล็กจะใจวาย
ไอเด็กปัญญาอ่อน นี่แกจะเข้าข้างคนอื่น ไม่เข้าข้างแม่ แล้วก็พี่แท้ๆของตัวเองเลยยะฮะ
โอ๊ย
งานนี้ต้องแล้วแต่พี่ชายกลางนะคะ ว่าเชื่อหม่อมแม่กับน้องสาวของตัวเอง หรือว่าจะเชื่อคนอื่น เด็กง่อยนี่
คำก็ง่อยสองคำก็ปังลาออก น้อยคงไม่ไหวแล้วนะเหลียวมันเหลียวเลย
ทุกคนเล่นได้เยี่ยมจริง ๆ เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวตอนเอาจริงนะ เซตฉากเซตไฟเสร็จเรียบร้อยนะ เล่นสมจริงสมจังแบบนี้นะ
ครับพี่
ตอนนี้ทำสมาธิก่อนนะจ๊ะ
นี่พี่เจี๊ยบ พี่แหม่มเขาเป็นไงบ้างอะ
หมอบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเดินได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะ พวกเรารีบถ่ายรีบอะไรให้เสร็จๆนะ แล้วเลิกกองไปเยี่ยมแฟนเจี๊ยบกัน
ดีดีค่ะ ดีค่ะ
พี่เอครับ เจี๊ยบอ่ะ อยากจะขอลางานสัก5 เดือนกลับไปดูแลแฟนได้ไหมครับ
โอ้โหเจี๊ยบ ถ้าแกลางานนานขนาดเนี้ยฉันว่าแกลาออกเลยดีไหม
คุณเจี๊ยบและภรรยา ผ่านวิกฤตชีวิตครั้งนี้ได้เพราะอะไร ติดตามช่วงหน้าครับ
เจี๊ยบเพิ่งมารู้ทีหลังไอ้ต้นเพิ่งบอกเองอะจริงๆแหม่มไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดนะเจี๊ยบ
ปูนอินทรีย์ บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน
ทำดีมีเฮในวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคือคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกว่าพี่เจี๊ยบนี่เป็น entertainer ที่
อ่าฮะ
แนวหน้าของประเทศไทยเลย
คุณพูดอย่างนั้นกับผมเลยเหรอ
จริงๆครับ
อ้าวอย่างนั้นผมก็ต้องน้อมรับไว้ครับผม
ทำไมฮะ โอ้ ยตายแล้ว
นะฮะ
เอางี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับเห็นในความน่ารักของคุณเจี๊ยบอย่างนี้นะครับกว่าที่เขาจะมีเฮในวันนี้เขาเคยผ่านช่วงหนึ่งมา ที่ได้ข่าวมาว่าค่อนข้างที่จะ หนักหนาสำหรับชีวิตพี่เจี๊ยบมากอะไรอย่างเช่นตอนนั้นคุณพ่อป่วย
อืม ครับผม อือฮึใช่
คุณพ่อป่วยนะก็
คุณพ่อป่วยเนี่ยก็คือหนักแล้วนะ
ระดับหนึ่งละ หลังจากตอนนั้นที่คุณพ่อพี่ศรีหนุ่มป่วย
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งพี่เจี๊ยบอยู่ที่กองถ่าย
อ่าฮะ
แล้วพี่ได้ข่าวร้ายว่าพี่แหม่มประสบอุบัติเหตุ
ครับ
เป็นยังไงครับตอนนั้น
จริงๆวันนั้นนะผมต้องไปเองแต่พอดีเราติดถ่ายละครเราก็เลยไม่ได้ไปก็เลยให้ภรรยาให้คุณแหม่มมาไปแทน
ครับ
เช็คก่อนนะว่าแหม่มจะไปกับใครก็คือไว้ใจที่สุดคือคนนี้
เรียกว่าประสบการณ์ค่อนข้างสูงมาก
ใช่
ครับ
เราก็เลยไว้ใจคนนี้คือก็ตามไปหลายๆคันเสร็จปั๊บเราก็นั่งกินข้าวอยู่แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาเขาโทรเข้าเครื่องนครทานข้าวอยู่กับผมตรงหน้าเนี่ยผมเห็นสีหน้านครรับโทรศัพท์ใครวะแล้วเขาชำเลืองมามองเราอย่างเงี้ย
ครับ เรียกว่า
จริงเหรอจริงเหรอ
คุณนครรับโทรศัพท์เกี่ยวกับคุณแหม่มภรรยาคุณเจี๊ยบ
อือฮึ ใช่
แต่ยังไม่ได้บอกคุณเจี๊ยบอะไรเลย
ยังคือนครเขาบอกว่าเจี๊ยบ ทำใจดีๆไว้นะจะบอกให้คือ รถที่เมียเองไปด้วยอ่ะ คว่ำคนขับพี่โบ้เสียชีวิตปะ
ครับ
เอาแล้วแหม่มอ่ะแหม่มเขาบอกไม่เป็นไรผมไม่เชื่อนะคอม
อืม
แล้วก็ยกกองเลยวันนั้นเจี๊ยบถ่ายไม่ได้นะครับก็ขับรถไปที่กาญจนบุรีเชื่อไหมว่าเส้นนั้นนะผมวิ่งบ่อยมาก
ครับ อืม
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อมรถไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากแต่วันนั้นไปยังไงก็ไปไม่ถูก
อืม
ขับหลงวนอยู่นะต้องกลับมาที่บำรุงราษฎร์
อืม
มาคอยอยู่ที่โรงพยาบาล
คือตอนนั้นนี่คือเรียกว่าพยายามจะขับไปหาคุณแหม่ม
แต่ไปไม่ถูก
คิดยังไงฮะที่นั่งคอยภรรยาตัวเองมาในร
มันเป็นการรอคอยที่
ถพยาบาล
ทรมานใจมากนะครับ ทรมานสุดๆมันคือเรื่องดีๆมันไม่ได้คิดหรอกครับมันคิดไปทั่วว่าจะทำยังไงดีจะแก้ปัญหายังไงได้ห้องแล้วได้คุณหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงดี
อืม
ในเมื่อเขามาแล้วเราจะเห็นเขาสภาพไหนเราจะรับได้ไหม
คือเราคิดต่างๆนานาเหอะว่าณเวลานั้นมาถึงโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ เอ็กซเรย์ด่วนเลย
ครับ
ทั้งตัวเลยเป็นอะไรสรุปแล้วนอกจากแขนก็คือกระดูกสันหลังหัก
ครับ
หนักที่สุดคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณเจี๊ยบต้องทำใจนะหมอก็ไม่รู้จะกลับมาได้ขนาดไหน
ช่วงแรงบันดาลใจทำดี ช่วงแรงบันดาลใจทำดีวันนี้เรามีข่าวมาบอกบุญกันครับ
โรงพยาบาลกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เดิมก็เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ปัจจุบันนี้เราจะขยายให้ใหญ่ขึ้น รองรับ ผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น และในโรคที่ยากขึ้น เพื่อแบ่งเบาภาระจากโรงพยาบาลอุดรธานี เราได้ตึกมาแล้ว แต่สิ่งที่เราขาดไปคือเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ อุปกรณ์ที่ใช้ในตึก พอโรงพยาบาลกุมภวาปีขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ จึงได้กราบนิมนต์พระอาจารย์สงบ พระอาจารย์สงบ ก็ได้มีเมตตาไปกราบนิมนต์ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก เจ้าอาวาสวัดนาคำน้อย กราบนิมนต์ มาเยี่ยม โรงพยาบาลกุมภวาปี เห็นว่าโรงพยาบาลกุมภวาปีขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมือจริง จึงได้มีพระเมตตาเป็นเจ้าภาพพระป่า จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลกุมภวาปีครับ
ภาคประชาชนเองเรามีต้นผ้าป่าจากทุกหมู่บ้านในอำเภอกุมภวาปีประมาณ200กว่าหมู่บ้านซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของอำเภอกุมภวาปีที่มีการทำบุญสำหรับโรงพยาบาล ใหญ่ขนาดนี้มีส่วนร่วมมากขนาดนี้
พวกเราชาวอำเภอกุมภวาปีมีความพยายามร่วมแรงร่วมใจแต่พี่อ๋อยคิดว่ากำลังของเรามันยังไม่มากพอ อยากจะกราบขอเมตตา ขอน้ำใจจากคนไทย ได้โปรดร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดผ้าป่าจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ 30 มีนาคมที่โรงพยาบาลกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีถ้ามีโอกาสมีเวลาขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
ใหม่ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo กรุงศรีออโต้ผู้นำสินเชื่อยานยนต์ครบวงจร
เจี๊ยบเพิ่งมารู้ทีหลังไอ้อาต้นเพิ่งบอกเองอะจริงๆแหม่มไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดนะเจี๊ยบ
ครับ
ผ่าตัดตั้งแต่5 ทุ่มถึงตี 5ครับ
คุณเจี๊ยบก็นั่งคอยอยู่ตลอด
ก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยครับ คือเฝ้าตลอดจะไม่อยากห่างเขา นั่ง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 อยู่กับเขานี่แหละคืออยากให้เขาตื่นมาแล้วก็เจอหน้าเราอะ งานนี้ลาหมดเลยจะไม่ไปเลย เสร็จปั๊บก็คือเข้าไปพักผ่อนที่ข้างบน
ครับ
เจี๊ยบหยุดงานหมดเลย1 เดือน
อ่าฮะ
ขออยู่กับภรรยาตื่นมาขอให้เจอเรา
อ่าฮะ
และลูก
ครับ
กว่าจะมาเดินก็ใช้เวลาจริงๆหมอเขาบอกว่าประมาณ3 ปี
ครับ
3 ปีนะครับที่แหม่มจะได้เดินเป็นปกติจะเดินได้ในสภาพไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งจะใช้ไม้เท้าใช้อะไรอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่พอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแหม่มใช้เวลา อยู่โรงพยาบาล1 เดือน ออกมากายภาพบำบัดอีก2 เดือน รวมเป็น3 เดือน
อ่า
แหม่มเดินเป็นปกติ
ทุกวันนี้
ครับ
แข็งแรงมาก
สุดยอด
อันนี้เรียกว่า
เก่งมาก
เพราะกำลังใจของคุณเจี๊ยบหรือเปล่าครับ
ในตัวเขาเองด้วย
อืม
แหม่มคิดอย่างเดียวว่าผมศรัทธานะครับผู้หญิงคนนี้อันนี้ไม่ได้ชมภรรยาตัวเองนะครับเขาบอกว่า เขาจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เขาไม่ใช่คนที่จะมานอนป่วยอย่างนี้
ครับ
ขาเขาต้องขยับให้ได้ตอนเช้าเขาจะต้องขับรถไปส่งลูกโรงเรียน
อืม
แล้วต้องไปรับลูกกลับมา
ครับ
แล้วก็ต้องมารับงานให้สามีแล้วก็ทำงานของตัวเองด้วยเขาไม่ใช่คนนอนอยู่อย่างนี้โชคดีข้อหนึ่งคุณมิก
ครับ
ก่อนที่เจี๊ยบจะออกจากโรงพยาบาล2 วันเจี๊ยบจะต้องไปซื้อวีลแชร์ให้ภรรยาเพราะจะต้องนั่งวีลแชร์ตลอดอยู่แล้ว
ครับ ครับ ฮะ
ไปนั่งแท็กซี่คนหนึ่งต้องขอบคุณมากครับแท็กซี่ที่แนะนำนะฮะเขาบอกว่าคุณเจี๊ยบเขารู้คุณเจี๊ยบแฟนเป็นไงบ้างอะเดินได้ยัง
ฮะ อืม
เจี๊ยบก็บอกไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะเดินได้เพราะคุณหมอเขาก็ยังไม่การันตีว่าเดินได้เหรอโอ้แย่นะคุณเจี๊ยบเดินทั้งพ่อทั้งภรรยาเลยคุณเจี๊ยบเชื่อเรื่องการฝังเข็มไหม
อืม
คือพ่อตาผมเนี่ยเขาเดินไม่ได้มาตั้งนานแล้วเขาไปฝังเข็มแล้วก็กลับไปเดินได้ ก็ลองดูวะก็เลยคุยกับแหม่มคุยกับต้นครับถ้าเกิดว่าเจี๊ยบจะเอาแหม่มเนี่ยไปฝังเข็มได้เอาไปเลย ฝังจนกลับฟื้นขึ้นมาได้เร็วมากจากนิ้วเท้าก็ดิบทีละนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้ว
ครับ
ข้อเท้าเริ่มขยับได้เว้ยแค่ขยับนิ้วเท้าเนี่ยพวกเรากอดคอแล้วก็ร้องไห้กันทั้งบ้าน
อืม อืม
นั่นแหละจิตมันก็เลยสั่งให้เขาตัวเองเดินได้ทุกวันนี้แหม่มเป็นปกติเดิน 100% เลยครับ
คิดอะไรในใจเสมอครับว่ามันจะต้องผ่านจุดนั้นมาให้ได้หรือว่ายังไง
คือคนเราทุกคนต้องมีปัญหาปัญหามันมีไว้ให้เราแก้
ครับ
ใช่แน่นอนครับทุกคนอยากได้กำลังใจ แต่กำลังใจที่ดีที่สุดผมว่ากำลังใจจากตัวเองกำลังใจเกิดจากตัวเราเองสำคัญที่สุดที่ทำให้เรามีพลังและจะขับเคลื่อนเดินต่อไปข้างหน้าก็เหมือนภรรยาเจี๊ยบที่เขาทำคือกำลังใจอยู่ที่ตัวเขาเอง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าถึงแม้ว่าอย่างเคสของคุณแหม่มเนี่ยฮะ ประสบอุบัติเหตุขนาดแบบว่ายังไม่ทราบว่าจะเดินได้หรือเปล่าเพียงแค่3 เดือนเท่านั้นกับความตั้งใจสะกดจิตใจตัวเองว่าฉันต้องทำให้ได้
ใช่
ก็ทำได้เอาละครับตอนนี้ช่วงทำดีเราไปฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์เลยดีกว่าครับ
ครับ
ใจตรงนี้นะถ้ารู้จักค่าในสิ่งที่เรากระทำมันไม่เหนื่อยมันเต็มใจที่จะกระทำเหมือนพ่อเหมือนแม่ เหมือนพี่เหมือนน้องเป็นพี่เป็นน้องกันเกิดมาเป็นครอบเป็นครัวเหมือนอวัยวะเดียวกัน หัวแขนขาอันนี้คือร่างกายนั่นคือเรื่องของครอบครัว แม้หนุ่มสาวมาเจอกันตกแต่งกันเป็นสามีภรรยาก็เหมือนขาซ้ายขาขวา ที่จะพึ่งพาอาศัยกัน ถ้าเรารู้จักยึดมั่น การสองคนกลับมารวมเป็นคนหนึ่งกันนั่นล่ะ ถึงพึ่งพาอาศัยกัน ใจตรงนี้ถึงรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับนี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดสนใจจะติดต่อรายการของเราหรืออยากจะให้ผมสัมภาษณ์กับใครนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยเอาละครับวันนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เจี๊ยบในเมื่อที่พี่เป็นคนดีพี่เป็นคนกตัญญูขนาดนี้ขอให้มรสุมใดๆก็ตามที่เข้ามาไม่มีกลับมาหาพี่อีกเลย
ครับ โอ้โหสาธุครับครับ
ครับ ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับทำดีมีเฮครับสวัสดีครับ